สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้ว ปลอดภัย 100%เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
ลงไหนวะ
ไม่รู้ว่าน่าจะข้างนอก
Watch out!
อ๋อบ้านซ้อเหรอ
ฮะ เราฝั่งนู้นเหรอ
Okay.
อ้อมเข่าไปอะ
หึ
แล้วจะโดน
เฮ้ยอะไรอะ
Watch out!
น็อกโอ้โหเพื่อนตายเลย มาทันกูปะมันมาอีกตัว
มาแล้วมาแล้ว ตรงไหน
อยู่ข้างล่าง
บท โถมเลยวะล่ะ
Watch out!
มาดิ
ไหนอะ
มึงยิงน็อกยิงยัง สวยบอล เหลือได้เหลือตัวหนึ่ง ยินดีกับจียงและเจนนี่อย่าพูด
อย่าไม่ได้น้องวันนาผมนะ
คุณอย่าพูดแบบนี้ บังจี๊ดบังเจ็บบังรักของบังมาเป็นปีๆ เฮ้ยไอ้บอล
จี๊ดเลยอะ
ข้างหน้าข้างหน้า
อะไรตอนนึง
เอ้าหมดโอ้ บทจะตายง่ายมันก็ตายง่ายเกิน เฮ้ยนั่นไงมีคนยิง flare กันข้างหน้าเรานะ โอ้ยฝั่งนู้นแน่นอนเลยวะน่าจะริมนู้นอะ ไกลที่ผ่าย ไม่ไปดีกว่าไปบูทแคมป์ดีกว่า เฮ้ยหลังมา แล้วเมื่อกี้ เอาแม่งดิ บอทตีกันหรือเปล่าวะเสียงอย่างเงี้ย เฮ้ย
หึ
ไอ้บอลถอยมาก่อน
ก่อนตี
ไอ้บอลถอยเข้ามาบอลถอยเข้ามา บอลมันมีตัวซ้าย ถอยหลบ
ตรงไหนวะ
ซ้ายไว้เนี่ยเห็นไหม
โอ้ดีเหี้ย
เพื่อนมันตายแล้วนี่เฮ้ย บอลชุบได้ชุบได้วิ่งมาเลยทันมันอยู่ไกล
จุ๊บ
โทรมาจากไหน
บังจี๊ดบังเจ็บ ไอคนนั้นใช่จีดากอนหรือเปล่าที่มันยิงมาน่ะ
สัตว์เอ้ยโหดมึงเจอกู
มึงโดนกูแน่
โดนกู บังจี๊ดใช่ไหมมาไอสัตว์มา
บังจี๊ด
อ้าวเหรอ ใช้นม
ไอ้มาแล้วบอล
กล้านัก
วินลำอ่ะ
อยู่โกดังฝั่งนู้นอีกข้างหน้าเราอะ
ปะพอ
เดี๋ยวกูเดทไปเดี๋ยวกูเดทไป กูปาซ้ายกูปาซ้ายฮะ ไปถมโดนระเบิดกูแน่โดนสวย สวยตัวเอง ไอ้นี่ใช่ไหม มาอีกมาอีกมาอีก
แก
บอลบนเขายังมีอีกนะใจเย็นนะมึง
มันได้แค่
บนเขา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 
เอาหนึ่งก็เอาแม็กดำก่อน
บังจี๊ดใช่ไหม
บางจี๊ด
อ๋อ
จบเลยน้องวันนากู
เห็นแล้วบอล ทีนี้เพื่อน
Watch out!
ไอ้วะ
ทีนี้ละ
Watch out!
ปล่อยมันบอลช่างมันช่างมันปล่อยมันปล่อยมัน คาบูเลยมันต้องวิ่งเข้ามา จากรอมันวิ่งอะ หลังไม่น่ามีมั้งในบูธ
อะไรนะ ว่าแล้ว แต่ว่าเราเอาไข่มาที่นี่แล้วไงก็เลยงงๆอยู่
เฮ้ย
อะไรนะ
มึงเห็นได้ไงวะ
ไม่ตรงนี้บอทอยู่ตรงหลังสาม แต่ไอ้บนเขาอะไม่เห็นนะระวังระวัง นั่นไงอยู่ขวาละอยู่ขวาละ ยิงใครอยู่ไม่รู้ เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงนู้น
Marked a location.
ใครชิดเหรอวะ บอลมีคนชิด
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
ไหนวะ
มันหัวกู
บอดเหรอ
บอด
ว่า ดักเข้าไปดักมันข้างหน้าเลยดีกว่าไหมเนี่ยริมน้ำ
รอเต่า
วิ่งไปไหนแล้ววะ
ว่ามันต้องวิ่งมาทางนี้
Marked a location.
ไม่มันอาจจะวิ่งขวาก็ได้วิ่งตรงนี้ลงไปอ่ะ
Watch out!
ไปเถอะ จำเสื้อไว้แล้วเสื้อมันสีชมพู กูมี
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
บอกแล้วมัน
ไหนวะ
นี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ริมน้ำ
Marked a location.
มืดไว
มาแล้วมาแล้วทิว
รอนโผล่อยู่แอบไปก่อน
เนี่ยมันนอนอยู่ นอนอยู่นอนอยู่ ปาระเบิดมาได้เนี่ยหน้ากูอะ
ไม่เห็นกูด้วย
เนี่ยมันนอนอยู่ตรง mark มันนอนอยู่ตรง mark กูเลย
Marked a location.
เนี่ยมึงปามาตรง mark กูอะ
หูปลาไม่ถึง
Watch out!
สวัสดีครับพี่เบิ้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
FC ครับ FC ครับ
ขอบคุณครับ
โหผมตายเร็วเกิน
ธรรมดาผมเดี๋ยวทิวเดี๋ยวพี่เบิ้มก็ตายแล้ว
<laughs>
ต้องมีวิธีด้วยเหรอ ทำให้พวกนั้นมันโผล่มาไวๆ
ไม่หายไปไหนวะ หนีเก่งเกินฮะ
แม่ก็ลงน้ำ
เออ
แต่เพิ่งรู้ว่าไอ้พวกกอบบินที่เราเจออะมันเป็น monster ตัวสุดท้าย
อ๋อมึงวัดสุดกับกูใช่ปะเอาดิ
ใช่มันคือแบบตัวไฟตั้งแต่เริ่มเกม ใช่
มาอยากวัดสุดกูจัดให้มา มึงไม่ไปกูก็ไม่ไปอ่ะ
มันหาง่ายเลยนะ
ก็มาดิก็มาดิ
เออ
ก็มานี่มึงใช่ไหมเป็นคนแย่งน้องวันนากูไป
ประมาณนี้
วัดสุดอยากวัดสุดจัดให้ กูรู้สึกว่ากูอาจจะมีชีวิตได้อีกไม่นานเพื่อน
เออใช่ได้หา แต่มันโหดมากเลยนะ โคตรน่ากลัว
อะไรจริงๆเลย
กำลังเก็บอยู่ปุ๊บปรึ้งเรียบร้อยไอ้สัส
โคตรกลัวเลย เพราะมันเป็นป่าที่แบบดูน่ากลัวมาก เล่นไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ไม่เท่าไหร่
ข้างหน้ากูเนี่ยมีคน
ไอ้ซันมาแล้วนะ
เดี๋ยวก็มาแล้วเหรอ
เออเห็นสตีฟอยู่อะ
ปืนหาแล้วดีชิบหาย
แล้วนะ
เออกูขอโทษก็ได้กูขอโทษแล้วกัน
โอ้โห
ขอโทษแล้วกัน
ผม
กูจะไปโกนหัว
เออ
ปวดฉี่แม่งเลย
ดี
อุ้ย
เดี๋ยวมึงเจอกู เน้นออกมา
หืม
พี่เน้นบอกมาเดี๋ยวมึงเจอกู
ทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเจอกู
เป็นไรจริง
แหมไม่ยอมยังไม่ยอมอีกนะ เป็นคนอื่นที่เขายอมกันหมดแล้วเนี่ย
ครับ แต่ว่าต้องรอยกลางทะเลว่ะพี่มันจะออกมา
วงใครเอ่ยวงกู มึงโดน
สุดตีจริงๆเลย
ไปละ
ผลลบยาข้าม
กูไปดีกว่า อุ้ยไอ้ดับ อยู่ไหนวะเฮ้ย เสียงมันอยู่แถวเนี้ยตรงไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหน้าแน่นอน
ยังไงหลังเห็นนั่นไง
เห็นละ
นั่นไงยืนอยู่นั่นน่ะ เออนั่นแหละ อีกตัวหนึ่ง
บนหัวกูตายยังวะมีคนยิงให้เนี่ย
อืม
โชคดีจัดบนหัวมีคนยิงให้ ตุดึงตุดึง ตุดึง ตุดึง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  ตุดึงตุดึง
เดี๋ยวมันก็มา
ตุดึงตุดึง ตุดึง ตุดึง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 
ตัวนี้เจ็บ
โอ้ย รำคาญเว้ย ก็มาดิครับ โอ้โห on fire สุดๆ แมตช์นี้เพื่อน้องวรรณา
มาไม่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายจุกรูจุกรู